สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาตะกรันหินปูนในระบบท่อส่งน้ำที่หลายๆโรงประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ ในระบบท่อส่งน้ำนั้นเริ่มตั้งแต่ปั๊ม ซึ่งประกอบไปด้วยหัวกะโหลก ท่อดูด ปั๊มสูบน้ำ ใบพัด เสื้อปั๊ม และระบบท่อส่งน้ำ ซึ่งปัญหาตะกรันหินปูนในระบบดังกล่าวข้างต้นส่งผลกระทบ ให้ต้องหยุดกำลังการผลิต เนื่องจากปริมาณน้ำไม่พอต่อการใช้งาน หรืออาจเกิดใบพัดติดทำให้ปั๊มน้ำไม่สามารถทำงานได้ โดยปกติแล้วการบำรุงรักษาระบบท่อส่งน้ำในโรงงานเป็นงานที่ใช้เวลานานและใช้แรงงานผู้คนเป็นจำนวนมาก เนื่องจากท่อบางส่วนอยู่ใต้ดินบางส่วนอยู่ในน้ำ และระยะทางท่อก็มีความยาวหลายร้อยเมตร หรือบางโรงมีความยาวหลายกิโลเมตร ทำให้ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนท่อส่งน้ำและปั๊มน้ำข้อต่อวาล์วต่างๆ มีมูลค่าไม่ใช่น้อยในแต่ละปี จะดีกว่าไหมหากท่านสามารถผลิตสินค้าได้โดยไม่ต้องดาวระบบ ผลิตได้อย่างต่อเนื่องตามความต้องการของท่าน ด้วยเทคโนโลยี Soundronic ซึ่งใช้หลักการในการทำงานร่วมกันระหว่างคลื่นเสียงความถี่สูงและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่จะแพร่กระจายคลื่นไปบนผิวท่อ และลงไปในน้ำที่ไหลอยู่ภายในท่อ ทำหน้าที่สลายตะกรันหินปูนที่เกาะภายในท่อให้อ่อนตัวลง และหลุดออกจากผิวท่อในระยะเวลาอันรวดเร็ว โดยเราสามารถวัดผลได้จากโฟลว์น้ำที่ไหลอยู่ โดยวัดก่อนติดตั้งและหลังติดตั้ง ทางทีมงาน Soundronic เรารับประกันผลงานการติดตั้ง หากไม่สามารถแก้ปัญหาให้ลุล่วงได้ เรายินดีคืนเงิน 100% ดังคำขวัญที่ว่า ท่อส่งโล่งเชื้อลด หมดตะกรัน รันระบบยาวต้อง Soundronic หากท่านสนใจสามารถติดต่อคุณธนวัฒน์ที่เบอร์ 061-6145475 หรือคุณอดิโชติที่เบอร์ 0814419155 สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ